ข้าได้ยุยงอิวมยองให้ไปแย่งป้ายเหลืองของแบ็กกี้ตามที่คุณชายบอกแล้วขอรับ หือ เจ้าเป็นตัวแทนของกลุ่มเหรอ ไม่ใช่อูอะไรนั่นหรอกหรือ อูพยองฮัก เขาช้ำในอย่างหนักขอรับตอนนี้นอนอยู่ที่ตำหนักยาแต่ว่า อ๋อเจ้ากลัวว่าข้าจะผิดสัญญาที่ให้ไว้ใช่ไหม ฮึม ว่าแต่นะ เงื่อนไขที่ตกลงกันไว้มันแย่ยังไม่สมบูรณ์เลยนี่ ฮะคุณชายพูดเรื่องอะไรนะ ฮะเงื่อนไขที่คุยกันไว้นะก็คือการช่วยให้ข้าได้ตัวเบ็กกี้มาไงล่ะอ่ะฮะ แล้วไหนล่ะเบ็กกี้อยู่ที่นี่หรือเปล่า ฮี ถ้าอย่างนั้น คุณชายต้องการให้ข้าทำอย่างไรครับ ข้าก็ไม่ได้หวังอะไรมากมายหรอกนะ ถ้าข้าจะเอาตัวเบกกี้มา ก็ต้องทำให้มันสิ้นหวังมากกว่านี้อีกนิด ให้ตายสิ เจ้าเคยได้ยินคำนี้ไหมล่ะ ต้องรู้จักรสขมก่อนถึงจะรู้ว่าสิ่งใดมีรสหวานน่ะ อ๋อจะว่าไปแล้วพวกเจ้า ยังไม่มีคนที่พอจะเป็นหัวหน้าได้นี่นะ ชนจงซ่อมก็เละเทะไปแล้วอะว่าไงนะ นี่ยอมพอ ขอรับคุณชาย ข้าจะให้โอกาสเจ้าอีกครั้งก็แล้วกัน อะให้โอกาสข้า ใช่ เจ้าจงพาพวกนี้ไปเอาตัวเบ็กกี้ไม่สิ ไปจัดการกลุ่มของชอนยออุนแล้วแย่งป้ายเหลืองมา รู้ใช่ไหมว่าต้องทำวิธีไหนนะ ครับ ข้าหวังว่าเจ้าจะไม่ทำให้พลาดเหมือนครั้งที่แล้วหรอกนะ ข้าจะไม่ทำให้คุณชายต้องผิดหวังอีกครับ สมมุติว่าเจ้าไปแย่งป้ายเหลืองมาได้เจ้าก็ควบคุมพวกนี้ให้อยู่ ภายใต้กลุ่มสังกัดของข้าก็แล้วกัน ถ้าเป็นแบบนี้พวกเจ้าก็ได้หัวหน้ากลุ่มด้วยเป็นไง ยิงปืนนัดเดียวได้นกถึงสองตัวเลยใช่ไหมล่ะ <laughs> ฮะ ฮี กะจะให้พวกเราเข้าไปเป็นลูกน้องของตัวเองสินะบ้าจริง ฮึ ฮ่าฮือ ฮุบ เฮ้ย หาเอวมายองศิษย์ลำดับที่108ที่เคยเป็นหัวหน้ากลุ่มที่6ใช่หรือไม่ ข้าคือ ยอมพาเป็นศิษย์ลำดับที่200เจ้าคนที่อยู่ข้างหลังเป็นคนที่เล่นงานแบ็กกี้เมื่อวานนี่นะ มีธุระอะไรอ่ะ ข้าจะไม่พูดอ้อมค้อมให้เสียเวลา ข้าอยากให้ท่านมาช่วยข้า หากข้าต้องการจะผ่านการทดสอบระดับที่3ข้าจำเป็นต้องมีป้ายเหลืองนะ ไร้สาระ ข้าไม่มีเหตุผลที่ต้องช่วยเจ้า ทำไมข้าต้องทำในเมื่อข้าก็ไม่ได้อะไร อย่ามารบกวนเวลาข้าจะฝึกวรยุทธ์ไปให้พ้น ถ้าหากว่ากลุ่มที่ข้าจะเล่นงาน คือกลุ่มของชอนยออุนล่ะ ฮะ ชอนยออุน เริ่มสนใจแล้วสินะ พอดีว่าข้าติดหนี้ชอนยออุนเป็นการส่วนตัว เป็นหนี้ที่ค่อนข้างจะทำให้หงุดหงิดไม่น้อย มันทำให้ข้าต้องลำบากนะ หากคราวนี้ชอนยออุนไปแย่งไปเหลืองไป โดนแย่งไปเหลืองไป กลุ่มของมันจะต้องยุบตัวลง กลุ่มที่ถูกยุบตัวถึง2 ครั้ง2 ครา ใครเขาจะอยากจะด้วยล่ะ จริงไหม ถ้าเป็นเช่นนั้น ชอนยออุนก็จะไม่สามารถผ่านการทดสอบระดับ3และมีสิทธิ์ที่จะสอบตกสูงขึ้น เมื่อวานนี้ข้าก็อยากจะจัดการมันให้แหลกคามือ แต่ไม่สามารถแต่ความสามารถของมัน หรือจะต้องลงมือกับพวกนี้จริงๆ ก็ได้ ขอบคุณท่านมาก จะลงมือเมื่อไรล่ะ ตอนนี้เลย ดีเลย เฮ้ย ไอ้พวกหนูทั้งหลายนะ ต้องหลบหลบซ่อนๆอยู่แต่ในภูเขางั้นสินะ ข้าคิดว่าจะไปตามหาพวกเจ้าอยู่พอดี แต่เจ้ากลับเดินมาหาข้าโดยตนเองงั้นสินะ ฮะ หัวเราะงั้นนะ เดาไม่ออกหรือไงว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงเจ้าโง่ ใครกันแน่ที่ควรจะพูดแบบนั้น ว่าไงนะ ข้าขอเตือนเจ้าทิ้งกระบี่ไม้ที่ถืออยู่ลงซะ อีฮึ ฮึ ฮึ นี่มันเรื่องอะไรกัน เอาละที่นี้ข้าขอถามเจ้าอีกครั้งก็แล้วกัน ใครกันแน่ที่เป็นคนโง่ สองชั่วยามก่อนหน้านั้น ณ ลานด้านหลังห้องฝึกส่วนตัว พยองฮัก เจ้าจะไปคนเดียวจริงๆเหรอ ทำไงได้ล่ะ เขากำชับให้ข้าไปคนเดียวนี่นะ แต่ข้ารู้สึกเป็นกังวล ถ้าเรามีป้ายเหลืองเราก็จะสร้างกลุ่มของตัวเองได้ ป้ายเหลืองมีอันเดียว แต่คนของเรามีถึง20คนข้าว่ามันจะลำบากนะ พวกเราอาจจะทะเลาะกันเองก็ได้ ถึงจะอย่างนั้นก็เถอะ แต่จะให้ข้าอยู่เฉยๆก็ไม่ได้อีก มันก็จริงนะ การจะเอาตัวรอดในสำนักพักมารเราจะต้องทำทุกอย่างที่จะทำได้ หากเราจะยอมแพ้ เพราะตัวเองอ่อนแอมันก็จบแค่นั้น แต่ว่าการใช้หัวหน้าคนเก่าเป็นตัวแลกเปลี่ยน เรื่องมันก็ผ่านมานานแล้ว จะไปใส่ใจทำไม เจ้าเลิกใส่ใจกลุ่มนั้นไปได้แล้วนะ ถ้าข้าได้เป็นหัวหน้ากลุ่มข้าจะให้ตำแหน่งเจ้าด้วยแน่ๆ เดี๋ยวก่อน เจ้ามาที่นี่ได้ยังไง ทำไมถึงทำหน้าตกใจขนาดนั้นล่ะ พวกเจ้าจะใช้ข้าเป็นตัวแลกเปลี่ยนงั้นเหรอ แบ็กกี้ เจ้ามาแก้แค้นเรื่องเมื่อวานเรื่องไงกัน เจ้าคิดว่าตัวเองโจมตีคนอื่นอย่างขี้ขลาดได้ แต่ไม่คิดว่าข้าจะโต้ตอบได้ยังไงใช่ไหม แบ็กกี้ไม่พอใจ ยังมีชอนยออุนอีก ข้าได้ยินมาว่าถ้าชอนยออุนเกิดขึ้นมา เขาจะทำลายตันเถียนด้วยนะ ห้ามไปยุ่งกับหมอนั่นเชียว ชอนยออุนส่งคนไปนอนตำหนักยาไม่รู้ตั้งกี่คนแล้ว เจ้าพวกโง่ทั้งหลาย พวกเรามีเยอะกว่านั้นอีกนะ เจ้าต่างหากที่โง่ กล้าพูดมากต่อหน้าข้าเช่นนั้น ว่าไงนะ <laughs>